สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีอยู่4อย่างนะ มีอะไรบ้างก็ไปเปิดดูกันเลยค่ะ
ชิ้นแรกนะคะ อันนี้ไปแลกมานะ มันมีรอยนิดนึงอะทุกคน เห็นว่าตรงเนี้ยเสียดายอะ อันนี้มันเป็นชักกี้ยองแจนะคะ นี่ น่ารักมากอันนี้ได้แบบโอ๊ยเสียดายอะ ดูดิมันมีตำหนิอะแต่แบบเราแลกตอนเขาไม่มีตำหนิเลยนะ นี่นะคะ อันที่สองนะคะ นี่นะคะเป็น การ์ดน้องแบมส่งจุ๊บนะคะ นี่ ก็ประมาณนี้ มีรอยนิดหน่อยไม่เป็นไร นี่นะคะ ถัดมานะคะ อันนี้ก็รอคอยมากเหมือนกัน มาดูกันนะคะว่าเราจะได้อะไรมา มาดูกันนะคะ อันนี้แบบรอคอยมาก หมดไปหลายบาทอยู่ เป็นอันนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวมาเปิดดูกัน แกะออกมาแล้วนะคะ เป็น4เซตแบบนี้เลย มาดูทีละอันกันนะคะ อันนี้จะเป็นของ New Era ทั้งหมดเลยนะ เห็นปะ อันนี้เขียนว่า New Era นะคะ แล้วก็เซตนี้ก็เป็น New Era เหมือนกัน นี่นะคะ มีทั้งหมด2แบบ นี่นะคะ อันนี้เป็นแบบเซตชุดนอนอะ เหมือนจะเป็นคนละเมืองหรืออะไรสักอย่างกันอะ เป็นแบบ trading card นะคะ อันนี้มันน่าจะเมืองหนึ่ง แล้วก็อันนี้น่าจะอีกเมืองหนึ่ง หล่อทั้งสองแบบเลย คือเราอะอยากเก็บ ที่เคยบอกว่าอยากเก็บพี่ mark ผมบลอนด์ผมทองไว้แบบเยอะๆอะไรอย่างนี้ ก็เลยไปหาซื้อมาแบบเหมามาเลยนะคะ มาดูเซตนี้ก่อนนะคะ เป็นชุดนอนหล่อมาก นี่นะคะ อันแรกเป็นอันนี้ที่เห็นกันเนาะ นี่แล้วก็ด้านหลังจะเป็นแบบเขียนว่า New Era แบบนี้นะคะ นี่มันจะเป็นแบบฮอทัวร์ 2018 อะไรสักอย่างหนึ่งอะ เป็นของญี่ปุ่นนะคะ Trading Card แล้วก็อีกอันนึงเป็นอันนี้ นี่โอ้ยหล่อมาก หล่อที่สุด หล่อทุกลูก แล้วก็ถัดมานะคะ อีกอันหนึ่ง ได้แบบข้างหลังเป็นรอยง่ายมาก เป็นรอยนิ้วมืออะ แต่แบบข้างหลังสวยมาก คือดูดิ คือแบบเซตนี้คือดี ดี ดี นี่นะคะ เป็นชุดนอนถ่ายกับผ้าม่านโอ้โห แบบโคตรหล่อ คนเลยหล่อได้ขนาดนี้เทพเจ้า นี่นะคะ อันที่สองโอ๊ย อยากจ้องตาทั้งวันเลย นี่นะคะ แล้วก็อันที่สามเป็นผ้าม่านเหมือนกัน อันนี้หมดแล้วนะคะของเซ็ตชุดนอนอันนี้นะ คือเราอะไม่รู้ว่าอันนี้มันหมดหรือยังอะแบบว่ามันมีเกินจากนี้ไหมไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากขายก็ทักมาขายได้นะคะ ที่ไม่ใช่5ใบนี้นะ แล้วก็ถัดมาที่เซ็ตสุดเท่ของเรา แบบเสื้อหนังเซ็ตผมแบบโอ้โหหล่อมาก ด้านหลังเป็นเหมือนกันเลยนะคะ ทั้งสองอัน อันนี้ใบแรกนะคะ หล่อมาก คนอะไรหล่อได้ขนาดนี้เนี่ย แล้วก็อันนี้ใบที่สอง เป็นยืนแบบความหล่อ อันนี้ใบที่สามนะคะ นี่โอ้หล่อมาก แล้วก็อีกอันนึงนะคะ อันนี้ใบแรกที่เห็นกันใช่ไหม นี่นะคะ แล้วก็อันนี้ใบที่สอง โอ้ยนั่งก็หล่อยืนก็หล่อทำอะไรก็หล่อ ดูดิหล่อมาก เราอะชอบพี่ mark แบบสีผมนี้มากอะ ใครมีอะไรสีผมนี้ก็ขายได้นะคะ เนี่ยแบบหล่อมาก มีอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็ใครมี trading card ที่เป็นเซต New Era นะคะ ที่ไม่ใช่อันที่เรามีแล้วก็ทักมาขายได้นะคะ แล้วก็อันนี้อันสุดท้ายนะคะ นี่นะคะ แต่แบบมันเป็นรอยบุบอะทุกคน เสียดายอะ เนี่ยมันเป็นรอยบุบแบบนี้เลยอะ โอ้ยเสียมาก แกะออกมาเป็นอันนี้นะคะ เป็นเซตสแตมป์นะคะ อันนี้เป็นจากมีด6ปี ที่มันขายพร้อมการ์ดมันขายแบบ แพงอยู่นะ เราไม่ได้ซื้อตอนนั้นก็เลยไปหาซื้ออยู่ค่ะ นี่ก็เป็นแบบเซตสแตมป์6ปี แล้วข้างในสแตมป์ก็เป็นแบบ อัลบั้มที่การ์ดเคยออกมาอะไรอย่างเงี้ยแบบสวยมาก เราชอบอันนี้มาก แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นแบบ มันเรียกว่าอะไรอะเข็มกลัดหรือเหรียญอะไรสักอย่างอะจาก3อัลบั้มนะคะ ก็คือ Turbulence Identify แล้วก็ Present You นะคะ ประมาณนี้ นี่นะคะ สแตมป์ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ดูดิ เฮ้ยมี2อันเราเพิ่งรู้ แต่แบบน่ารักมากเลยทุกคน ข้างในไม่มีอะไรก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เนี่ยดูดิทุกคน กล่องโบบา ก็วันนี้มีอยู่ประมาณนี้นะคะ แบบพี่ mark หล่อมาก แบบเซตนี้แบบ New Era คือแบบตายตายตาย ใครมีอะไรก็ทักมาขายได้นะคะ แล้วก็เราตามหาการ์ดชักกี้ของจินยองนะคะ ของบัม มันชื่อบัมอะไรนะ Best of Love นี้นะคะ เป็นการ์ดของจินยองชักกี้นะ ไม่ใช่การ์ดที่มันมาจากซื้อชักกี้นะคะ แต่ว่าซื้อจากบัมแล้วเป็นเวอร์ของจินยองถือชักกี้นะคะ ก็ทักมาขายได้นะคะ ก็วันนี้มีอยู่ประมาณนี้ บ๊ายบาย